แล้วนะคะ ราศีนี้เป็นราศีเมถุนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StarAsTrO toratarot นะวิงวิงนะคะ เหมือนเดิมเลย เป็นพลังงานของ Energy ธาตุลมเมถุนนะคะ ก็ดูกันว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ในมิถุนเมถุนตรงนี้หรือไม่ Gemini นะ ก็มาดูกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยยินดีต้อนรับผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยเนาะ นะคะ ก็คือแม่ลูกสองพยายามหาเวลามาอัดคลิปให้กับทุกคนอยู่นะคะ <laughs> เอออ่าทีนี้เรามาดูกันหน่อยสิว่าไพ่จะเป็นยังไงนะคะ เหมือนเดิมใครที่ต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z หรือ Z นั่นเองนะคะ อืม ก็ คนไทยจะชอบพูดเป็นแบบ Z ใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วการออกเสียงตัว Z อะที่บางคนในโรงเรียนแบบ A B C D F G อะไรเงี้ย แล้วตัวสุดท้ายอ่านว่า Z แต่จริงๆแล้ว ถ้าตามหลักแล้วคือ มันต้องพูดว่า Z อะไรแบบเนี้ยเออ ไม่ใช่ Z แต่ไม่เป็นไรก็คือ เอาที่สบายใจ เออ <laughs> ไหนมาดูไพ่หน่อยสิว่าพลังงานเป็นยังไง รักเก่าของเมถุนมีพลังงานอย่างไรของคุณนะคะ พลังงานความรักของชาวเมถุนกับรักเก่า energy พลังงานเป็นไง รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรน้องคุณขอดูหน่อยสิ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณคะ รักเก่าของคุณมีพลังงานอย่างไรรักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ energy พลังงานเป็นอย่างไร ว้าว ไพ่มีพลังงาน energy releasing อืม การที่ต้องเคลียร์บางสิ่งบางอย่างออกไป อืม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณหรือใครบางคนมีปัจจัยที่อย่างเช่นในความรักมีอะไรต้องปล่อยออกไป หรือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วต้องปล่อยอีกคนหรือตัดใครออกไป หรือต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ บางคู่เป็นคู่ที่ต้องเหมือนเป็นพวกอดีตที่เหมือนแบบว่าโอเคฉันกับเธอจะต้องปล่อยกันไปก่อนแบบนี้ด้วยนะ กับสองคือเป็น feel พวกแบบว่า พลังงานของคุณกับใครบางคนมี energy ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตรงนี้ที่มีพลังงานที่เหมือนแบบโอเค ถ้ามีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็น energy ที่มากกว่าสองคนสามคนอยู่ในความสัมพันธ์ หรือมีใครบางคนที่มี energy เหมือนมีแบบตัวละครอื่นๆอ่ะจะต้องพยายาม release หรือ clear energy ออกไป ให้พลังงานมี trust forgiving แล้วก็มีไพ่ energy religious factor ใครจะบอกว่าในคนนี้มีในเรื่องของไพ่ที่เกี่ยวกับ energy ศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความรักที่เป็นเกี่ยวกับในลักษณะแบบว่า คือเป็นคนไทยกับคนที่เป็นคนที่ต่างชาติหรือเป็นพวก energy ศาสนาที่แตกต่างความเชื่อที่แตกต่างกัน หรือเป็นพวกพลังงานแบบว่าโอเค คนไทยกับคนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้ แต่ในบางกรณีตรงเนี้ย energy มันมีพลังงานที่ใครบางคนในกองนี้ในคลิปวันเนี้ย เป็นพวกพลังงานเมถุนกับใครบางคนที่มีแบบว่า เหมือนคล้ายๆกับคุณกับเขาอะจะต้องมีในเรื่องของ ศาสนาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ศาสนาในที่ของไข่อะไข่จะ ตีความในลักษณะแบบนี้นะคือ เหมือนเป็น feel แบบคุณกับใครบางคนอะจะต้องมีลักษณะแบบว่าเหมือนทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่เป็นในเรื่องของความดีความความชั่วหรือว่า คามาหรืออะไรก็ว่าไปอะมันมีอยู่ใน energy นี้ที่เหมือนเป็น feel แบบว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำร่วมกันมาหรือมีใครบางคนตรงนี้ที่เป็นคู่กันแล้วแบบเหมือนมีบางอย่างติดค้างกันมาในลักษณะแบบนั้นได้ด้วยเพราะไพ่มันมี energy religious ที่สำคัญไพ่มีพลังงาน forgiving learning ไพ่นี้สำคัญมากๆไพ่นี้เป็น energy ที่เหมือนแบบว่ามันเป็นพวกคู่รักที่โอเคมันมีใครทำผิดกับอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องให้อภัยกับอีกคนหนึ่งมากๆแล้วต้องเหมือนเป็น feel พวกแบบว่าโอเคให้อภัยอโหสิกรรมถือว่าทำบุญอะไรแบบเนี้ยมีอยู่ในพลังงานนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ไข่เห็น energy พวกไพ่พลังงานแบบว่าไพ่ forgiving ใบนี้กับไพ่ religious ถ้ามาในคู่กันแบบเนี้ยมันจะมาในลักษณะแบบนั้น ถ้าไม่ใช่พวกรักต่างชาติไม่ใช่พวกรักที่มี energy รักต่างวัยหรือต่างศาสนาก็จะเป็นพลังงานพวกคู่ที่แบบว่า มันเหมือนคล้ายๆกับ เป็นเหมือน spiritual path ที่เป็นเหมือนแบบว่าเส้นทางที่คนสองคนต้องเกี่ยวข้องต้องมาเจอกันแล้วเหมือนคล้ายๆกับว่ามีในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่อหรือบุญกรรมต่างๆที่มันสัมพันธ์กันอะไรแบบเนี้ยเออเข้าใจความหมายเนาะและที่นี้ energy นี้มีไพ่พลังงาน trust มันเป็นสถานการณ์บางอย่างที่หากคุณเป็นเมถุนที่มีปัญหาความรักกับใครมาหรือว่ามี energy ที่ใครมีปัญหากับชาวเมถุนเลยก็ว่าไปพยายาม trust คือ trust process trust universe trust ตัวคุณ trust คือการเชื่อมั่น คงความเชื่อมั่นแล้วไม่จำเป็นต้องเชื่อใจหรือเชื่อเชื่อมั่นในใจของใครแต่ขอให้เชื่อมั่นเชื่อมั่นกับ process เชื่อมั่นกับ บางคนถ้านับถือศาสนาคริสต์ก็เชื่อมั่นกับ God บางคนเชื่อมั่นกับ สิ่งต่างๆเทวดาฟ้าดินเชื่อมั่นกับ process อยู่กับ universe อะไรแบบนี้อืม นะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูหน่อยสิว่าพลังงานใน energy นี้ให้อยากจะบอกอะไรอีก พลังงานความรักในคลิปนี้ พลังงานรักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรของคุณนะคะพลังงานรักเก่าของชาวเมถุนมี energy อย่างไรของคุณพลังงานรักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรของคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรทุกคน พลังงาน ความรักของชาวเมถุนกับรักเก่าพลังงาน energy มีอย่างไรในพลังงานนี้ไพ่มี cycle ไพ่มีในเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับ problem ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องเงินด้วย อืม ในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของปัญหาที่ความสัมพันธ์มันเกี่ยวกับตัวเลขตัวเงิน Finance แล้วก็สำหรับบางท่านตรงนี้พยายามเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าเกี่ยวข้องกับใครที่เหมือนแบบ อย่าให้ใครมาเหมือนแบบว่าเกี่ยวเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือถ้าสมมติว่าใครมีนิสัยของพฤติกรรมการใช้เงินที่ไม่ดีหรือว่าหวังกับการเงินกับเรา หรือบางทีเป็น energy ที่เป็น feel แบบว่าการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามเลี่ยง แล้วก็ไพ่ตรงนี้มี energy ของ cycle เนี่ยดูดีเห็นปะไพ่อะพลังงานคำนี้มันเป็นคำมันจะมีคำหนึ่งที่อยู่ในไพ่นี้คือ karma และไข่เห็นตั้งแต่ energy forgiving learning กับไพ่ religious แหละ มันมีวงจร karma อยู่ในพลังงานความสัมพันธ์ของ energy รักเก่าตรงนี้ของเมถุนกับใครบางคนของเมถุนตรงนี้ค่ะ อืม เหมือนรอวงจรให้ karma หมดไปอะไรอย่างเงี้ยไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานตรงนี้รักพลังงานรักเก่าของชาวเมถุนนะคะ มีพลังงานอย่างไรถึงคุณ energy พลังงานของชาวเมถุนกับรักเก่าพลังงานเป็นยังไง รักเก่าของชาวเมถุนกับชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรในคลิปนี้นะ ใครที่มาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ใครหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใครหน่อยเนาะพลังงานเป็นเป็นยังไงบ้าง energy นี้ไพ่มีพลังงานว้าวไพ่มี crossroads มากับ mask ด้วยโอเคมีใครบางคนโกหกปิดบังอีกคนนึงในความสัมพันธ์นี้ หรือมีหน้ากากอะไรแบบนี้บางอย่าง การปกปิดอะไรอย่างเงี้ยเออใน energy นี้อ่ะไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานเป็นไง อืมไหนดูหน่อยซิว่าชาวเมถุนในคลิปนี้คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มากๆเลย ชาวเมถุนเนี่ย มีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ถึงคนรักเก่าๆเหล่านั้นนะคะไหนดูหน่อยซิว่าชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงรักเก่าๆมีความรู้สึกอย่างไรถึงรักเก่าๆชาวเมถุน Oh my goodness ไพ่นี้อยากออกมา เฮ้ย ชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ถึงรักเก่า ชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงรักเก่า เออ ชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรถึงรักเก่าไหนดูหน่อยสิ ว้าว มีเอ็นอุ้ยดูดีเศร้า รู้สึกแบบ loss รู้สึก grief ค่ะ พลังงานไพ่นี้เป็น energy เหมือนการสูญเสีย ความผิดหวังเสียใจเรื่องราวในอดีตมากๆ มองและโฟกัสกับรักที่ล้มไปหรือเรื่องราวที่ล่มล้มจบไป แล้วเป็นไพ่ใส่ชุดสีดำมันเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึก grief ความรู้สึกทุกข์อะหรือความรู้สึกไว้ทุกข์อะไรแบบเนี้ยความรู้สึกเศร้าเออเอาง่ายๆความรู้สึกผิดหวังอะโดยตรงเลย ใครจะบอกว่ามันมี energy ตรงที่ว่าหากคุณเป็นเมถุนที่เป็นผู้ถูกกระทำอ่ะคุณจะรู้สึก hurt กับกับความรู้สึกหรือหรือเป็น feel แบบว่า รู้สึกตันรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่ามันดูเหมือนตื้อตันมากๆเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ใครบางคนอาจจะเหมือนแบบเฮ้ยโกหกฉัน ทำอะไรลับหลังฉันนู่นนี่นั่นแล้วมีในเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับเงินอยู่ใน energy ตรงนี้ได้ด้วยสำหรับคู่รักบางคู่ที่มีปัญหากันหรือเป็นพวกคู่อดีตอะไรเงี้ย แล้ว ใครมีความรู้สึกว่าใครบางคนเหมือนมีในเรื่องลักษณะเป็น feel แบบ มีใครบางคนหวังเงินของอีกคนนึงอะไรแบบนี้ด้วยนะมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะเอออยู่ใน energy เนี้ย ถ้าคุณเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะคุณจะรู้สึกเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน insecure อ่ะเออกลัวหรือหรือกังวลได้กับบางทีในเรื่องของความรักแบบว่าเฮ้ย บางครั้งถ้ามันมีในลักษณะแบบความรักมีปัญหาแล้วในปัญหาเหล่านั้นมันมีปัจจัยหนึ่งด้วยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นปัจจัยโดยตรงแต่มันเป็นปัจจัยที่ส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่แบบว่าบางทีมีเรื่องของการเงินหรือมีใครหวังผลในเรื่องของการเงินของเราหรือมีใครอยากได้การเงินของเราหรือ รวมถึง energy ที่แบบว่าเป็น feel เหมือนแบบความรู้สึกยึดติดบางอย่างความรู้สึกคาดหวังบางอย่างที่บางทีมันเหมือนคล้ายๆกับว่าในสิ่งอย่างตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นอนาคตหรือไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงหรือบางทีมี energy พลังงานที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดหรือตันหรือมืดแปดด้านอยู่ในพลังงานนี้พอสมควร คือจะบอกว่ามันมีทั้งเมถุนที่เป็นผู้กระทำและเป็นเมถุนที่เป็นผู้ถูกกระทำนะต้องบอกแบบนี้นะคะอืม ไหนดูหน่อยซิว่า รักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไงกับคุณรักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไงกับคุณอืม รักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไงกับคุณ My goodness รักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไงกับคุณ รักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไงกับคุณในคลิปกองนี้ Oh my goodness ว้าว Oh my god โอ้ขนลุกเลยอะเฮ้ยไพ่นี้เป็นไพ่ของใครอะ ดูดีๆนะนี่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 ดูดีๆนะคะไข่ใช้ไพ่ชุดคนละกองเห็นปะ คุณดูดีๆดิ ห้าถ้วยขึ้นเหมือนกันค่ะ ห้าถ้วยขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานที่คุณและคนเก่าของคุณในคลิปนี้คนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มากๆเป็นพลังงานแบบ grief เป็นพลังงานของความรู้สึก loss แบบเสียศูนย์เสียใจผิดหวังรู้สึกแบบเหมือนคล้ายๆกับคนที่เหมือนแบบ มันโศกเศร้ามันมันแบบ มันเป็น feel แบบว่ามันต้องไว้ทุกข์หรือมันรู้สึกแบบ down กับความรักที่ที่มันล่มจบมาอะไรแบบเนี้ย อยู่ในพลังงานนี้แล้วไม่ใช่แค่ตัวคุณ มันเป็น energy ของคนตรงข้ามของคุณด้วย สังเกตดูว่าไพ่ในกองเป็นห้าถ้วยเหมือนกันแล้วขนลุกมากเลยอะ และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ โอ้ว้าว โอ้ my ไพ่ของเขากับคุณดูดิ มีแปดดาบขึ้นเหมือนกันเลย คืออะไร มีความรู้สึกตันและอึดอัด ความรู้สึกแบบเขาเรียกว่า โอ้ my ไม่รู้จะแก้สถานการณ์อย่างไร ไม่รู้จะพูดยังไงกับอีกคนหนึ่ง ไม่รู้จะทำยังไงกับอีกฝ่าย ไม่รู้จะ act ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเหมือนคล้ายๆกับเปลี่ยนสถานการณ์ หรือว่า react หรือ action ยังไงกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในตรงนี้มากๆใน energy นี้ Oh my ว้าว ไพ่พลังงานของคุณทั้งไพ่แบบในในพลังงานที่เป็นไพ่สามใบ มี energy ที่เป็นไพ่หันหน้าตรงนี้ชนกันในตำแหน่งแรกของในตำแหน่งท้ายตำแหน่งแรกอยู่ตรงนี้หันหน้าเข้าหากันเป็นไพ่เดียวกันและที่สำคัญไพ่ในกองเป็นห้าถ้วยเหมือนกัน energy บอกเลยว่า คือมีใครบางคนน่ะ จะได้เหมือนได้รับบทเรียนกับอะไรบางอย่างกับการกระทำของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะเป็นเมถุนที่กระทำไม่ดีใส่ใคร หรือคุณเป็นเมถุนที่คุณเป็นผู้กระถูกกระทำมันจะมีคนที่จะต้องได้รับกับ เขาเรียกว่าเหมือน cycle วงจรชีวิต เขาเรียกว่าเคยได้ยินคำนี้ป่ะเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ มันจะมีภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เหมือนแบบว่า ทำยังไงได้อย่างนั้นหรือเป็น energy ของกรรมอะไรบางอย่างที่ทำมา มันก็จะมาส่งผลอยู่ในวงจรชีวิตที่มัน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 หนีไม่พ้น มันมันวิ่งหนีไม่พ้นมันหลุดมันหลุดพ้นไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำมาแล้วมันก็ต้องเจอต้องแบบเขาเรียกว่า consequences คือ ผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยจากการกระทำของเราในอดีตและในปัจจุบันก็จะส่งผลไปในอนาคตที่บางทีทำดีก็คือจะส่งผลดีๆต่อไป แล้วก็ทำอะไรที่มันไม่โอเคมันหรือไม่ดีมันก็จะส่งผลที่จะต้องถึงต้องได้รับแน่นอนในชาตินี้แหละ อืม ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยแหละ บางทีมันเป็นอะไรที่มันเกิดเร็วมาก เพราะฉะนั้นในอิทธิพลพลังงานเนี้ยบอกเลยว่า มีคนที่ ทำบางสิ่งบางอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบรู้สึกเขาเรียกอะไร รู้สึกมืดแปดด้าน และรวมถึงอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมืดแปดด้านกับการกระทำของตัวเองด้วยต้องบอกแบบนี้เลยนะ อยู่ใน energy นี้มากๆ Oh my ไม่ได้คิดว่าจะมีไพ่แบบนี้ขึ้น อืม แล้วคือ คือเหมือนเป็น feel แบบว่า ใครบางคนตรงเนี้ยมีพลังของการที่เหมือนแบบ เหมือนพยายามที่จะเหมือน เขาเรียกว่าผ่านในแต่ละวัน ผ่านในแต่ละวันไปด้วยความที่ว่าเหมือนแบบ โอเค รอให้สถานการณ์มันนิ่งขึ้น รอให้หลายอย่างมันดีขึ้น เพราะว่า energy ตรงนี้คือมันเป็นพลังงานที่แบบ มันเหมือนมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่โอเคมากๆกับอีกฝ่าย แล้ว ทำให้มันมีจังหวะที่คุณและเขาจะต้องเหมือนต่างคนต่างอยู่ถึงจะดีที่สุดต่อกันในใน moment ตรงนี้ที่ผ่านมาของเจ้าของไพ่ชุดนี้ค่ะ อืม ไหนดูหน่อยสิว่า อ่ะ ขอดูหน่อยสิว่าพลังงานรักเก่าของเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณนะคะ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณ ในข้อความ รักเก่าของชาวเมถุนรู้สึกยังไง มีพลังงานอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรถึงคุณ energy พลังงานเป็นอย่างไร ไพ่มีพลังงาน ว้าว ดูดิ ไพ่ a fucking mess โทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจะพูด F word หรอก แต่ว่ามันอยู่ในข้อความ คือ a fucking mess คือเป็นอะไรที่แบบว่า คือใครใช้คำว่าไงดีนะเหมือนเป็น feel แบบ เหมือนใครบางคนทำพัง ใครบางคนที่เหมือนแบบ เคยได้ยินคำนี้ในภาษาอังกฤษในหนังฝรั่งไหมคะ คือมันจะเป็น feel เหมือนเหมือนเป็น feel แบบว่า โอเค คือเหมือนฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุด ฉันเป็นคนที่เหมือน ถ้าเป็นภาษาไทยง่าย ๆ ก็คือ นั่นแหละ เออคำ คำที่ คนหลาย ๆ คนบางทีอาจจะพูดใส่อีกฝ่ายหนึ่งในลักษณะคำหยาบที่เหมือนแบบ เธอมันเป็นคนที่แบบ อะไรแบบ เหี้ยอะไรแบบเนี้ยเออหรือเป็น feel แบบว่า เป็นคนนิสัยไม่ดี เป็นคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่คนที่ perfect กับใคร หรือเป็นคนที่เหมือนบางทีเขาเรียกว่ามีการกระทำที่ที่ไม่โอเคแล้วในวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาเหมือนคล้ายๆกับว่ากระทุ้งหรือมันเหมือนมาตาม ตามคิดบัญชีทีหลัง มันกรรมที่มาตามทันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคือ energy ตรงนี้คือ พลังงานตรงนี้มีใครที่มีพลังงาน messy มากๆ คือความแบบว่า ความเหมือนทำหลายสิ่งหลายอย่างให้มันดูชีวิตความรักมันดูพัง ดูวุ่นวาย ดูยุ่งเหยิง ดูแย่ ดู ดูแบบ ตุงนางอะไรแบบเนี้ยเออ แล้วก็ energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงานที่คนยังมีคนส่องถึงกันอยู่นะ ยังมีคน spy ถึงอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไหนดูหน่อยสิอืม รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไร มีข้อความความรู้สึกอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร มีข้อความอย่างไรถึงคุณ energy พลังงานแบบ ว้าว ดูดิ oh my goodness oh leave me alone please คือมีคนคิดถึงกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันสังเกตดูไพ่ดีๆนะ ไพ่ในวันนี้พลังงาน energy เหมือนแบบว่า คุณและเขาจะต้องปล่อยให้ต่างคนต่างมี space หรือเหมือนเป็น feel แบบว่า โอเค leave me alone แป๊บหนึ่ง คือเหมือนแบบต้องมี space ต้องเหมือนแบบว่าโอเค ต่างคนต่างอยู่กันไป จะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดมากๆใน moment ที่ผ่านมากันในตอนนี้ ของคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มากๆ เป็นไพ่แล้วด้วยความที่ว่าไพ่เนี้ย energy ไพ่เนี้ยเป็นไพ่แบบว่า เป็นไพ่การค้นหาชีวิตเป็นไพ่เป็นไพ่ที่บางทีบางสิ่งบางอย่างจะมาแบบตอบ ตอบเขาเรียกตอบคำถาม ให้สำหรับคนที่เหมือนแบบบางทีแบบว่า เฮ้ย ถ้าคนเหล่านั้นที่ทำไม่ดีจะได้รับผลกระทบไหมคือได้ในเรื่องของลักษณะที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในเรื่องของคามาและที่สำคัญคือ energy ไพ่นี้เป็นไพ่แบบว่า บางครั้งจะมีใครบางคนที่จะได้บทรับบทเรียนกับการที่ เหมือนให้กับว่าสุดท้ายแล้ว คนเหล่านั้นที่ทำไม่ดีกับคุณเขาก็จะเหมือนหาคนที่จะดีๆจริงใจกับเขายากเหมือนกัน หรือเป็น feel เหมือนแบบว่า บางครั้งมันก็จะมี feel เหมือนแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันไม่ไม่เติมเต็มสุดท้ายแล้วฉันรู้สึก alone สุดท้ายแล้วฉันรู้สึกเหมือนแบบว่า มันขาด ในขณะเดียวกันในคู่ตรงนี้มี energy อย่างที่บอกเลยคือ คุณและเขาจะต้องเหมือนมี space หรือปล่อยให้ อีกฝ่ายหนึ่งตรงนี้มี space ต่อกันมาก ๆ ถึงแม้ว่ามีความคิดถึงกัน ถึงแม้ว่ามีใครบางคนยังรู้สึกว่า ยังรู้สึกเสียใจ ยังรู้สึกเหมือนแบบโหยหา ยังรู้สึกคิดถึง ยังรู้สึกอยาก spy อีกคนนึง แต่ energy ตรงนี้พลังงานคือจะต้องพยายามปล่อยให้ต่างคนต่างมีชีวิต และได้รับบทเรียนและได้รับการเขาเรียกว่า ตื่นรู้กับชีวิตหรือเข้าใจกับชีวิตมากขึ้นกว่านี้ หรือได้รับบทเรียนอะไรบางอย่าง รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานข้อความอย่างไรถึงคุณนะคะ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงคุณ รักเก่าของชาวเมถุนมีพลังงานอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรถึงคุณใน energy นี้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มากๆนะ คือไพ่บอกเลยนะว่า มีใครบางคนตรงนี้ปรารถนาให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี มีเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไปจากนี้ มีใครบางคนอยากจะให้เรื่องราวความรักอ่ะมันมันไม่ควรเกิดขึ้นหรือไม่ควรเป็นแบบนี้เลย มีบางคนคาดหวังให้มันเหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่มันสวยงามขึ้น หรือมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่ควรจะจบลงที่เป็นลักษณะของแบบ sad ending อะไรแบบนี้ค่ะ คือ มันมีคนที่ปรารถนาอยากให้จะมีแบบว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มี happy ending หรือมีเหตุการณ์ที่มีความรักที่ดี กว่านี้ที่ไม่ควรจะมี energy ของพลังงานทุกอย่างที่เป็นลักษณะแบบ โกหกทำผิด เสียความรู้สึก หรือทำให้มี energy ของความผิดหวัง หรือรู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกผิด รู้สึกแย่ต่อในพลังงานของอีกฝ่ายตรงนี้ แล้วในพลังงานเนี้ย ไพ่ในข้อความเนี้ย energy เนี่ยมันจะมีใครบางคนที่จะรู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับเธอวางฉันไว้ข้างหลัง ฉันรู้สึกว่าเธออ่ะเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ พยายามที่จะออกหรือค่อยๆออกไปหรือค่อยๆจากไปในชีวิตของฉันแล้ววางฉันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญอะไรเงี้ยมันมีอยู่ในพลังงานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคลิปในวันนี้ของเมถุนที่ต้องการมาสื่อให้กับคนที่เป็นเจ้าของพลังงานความรักแบบนี้มากๆ ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยใครจะบอกเลยว่ามันมีคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้แน่นอนค่ะ คือการกดไลค์มันเป็นการกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไข่คือคุณไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนแบบเฮ้ยฉันไม่ฉันไม่ชอบพลังงานนี้เลยอ่ะฉันไม่อยากได้พลังงานนี้ฉันก็เลยแบบไม่อยากกดไลค์คือไม่เป็นไรคือกดไลค์กำลังใจให้ไข่อะไรอย่างนี้เนาะเอออันนั้นก็จะดีมากๆ <laughs> นะเอาโอเคเรียบร้อย สำหรับใครต้องการจองคิวดูส่วนตัวหรือว่าสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล Z นะคะแล้วก็ใครอยากจะมาช้อปปิ้งกับ Shopee ในแท็กสินค้าก็มาช็อปได้วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ